สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวแอลนาลิสเขื่อนคุ้มนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องนานาค่ะ ซึ่งหนูนะคะก็เพิ่งจบจากคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ปีที่ผ่านมา และหลังจากนั้นนะคะ ก็เข้าสู่ช่วงสถานการณ์โควิดพอดีค่ะ และหนูก็ได้ สมัครเข้าทำงานนะคะ ที่คณะเกษตรศาสตร์ ซึ่งเป็นโครงการสำหรับเด็กจบใหม่ค่ะ เป็นโครงการระยะสั้น 3 เดือน เมื่อจบสัญญา 3 เดือนนะคะ หนูก็ได้สมัครของแก๊ปต่อค่ะ เป็นในส่วนของประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นร้านค้าค่ะ แล้วก็เป็นโครงการระยะสั้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตั้งพอจบโครงการนะคะ จนถึงเดือนมกรานะคะ นานาก็ว่างยาวมาจนถึงตอนนี้นะคะ และหนูนะคะ ระหว่างนั้นหนูก็ได้ทำธุรกิจต้นไม้ด้วยค่ะ หนูก็เป็นคนที่รักแล้วก็สะสมต้นไม้ หนูก็สะสมมาเรื่อยๆนะคะ แต่พอเขาขยายแล้วขายได้เนี่ย หนูก็เอามาขายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพระเจ้าก็เลี้ยงดูหนูระหว่าง 4 เดือนที่หนูว่างงานมาตลอดเงี้ยค่ะ และระหว่างที่หนูว่างนะคะ หนูก็ได้ทำงานรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่ค่ะ ในการที่หนูได้ทำรายการ theALL Kids นะคะ เป็นรายการสำหรับน้องๆ เนอร์เซอรี่ อนุบาล และก็ประถมต้นค่ะ ในการที่เราสามารถที่ให้น้องเนี่ยสามารถนมัสการพระเจ้า แล้วก็เรียนพระคัมภีร์ แล้วก็มีสาระน่ารู้สนุกๆเอามาให้น้องๆในทุกวันอาทิตย์ค่ะ ซึ่งหนูแล้วก็ ทีม CMU นะคะ เราก็ได้ทำให้กับน้องๆในทุกๆอาทิตย์เลยค่ะ และขณะนั้นนะคะ ระหว่าง 4 เดือนเนี่ยหนูไม่ขอเงินพ่อแม่เลยนะคะ หนูก็ทำงานพยายามหารายได้จากต้นไม้นะคะ เลี้ยงดูแล้วเมื่อมีนะคะ หนูก็เอามาซื้ออุปกรณ์ในการรับใช้พระเจ้าได้ด้วยค่ะ แล้วก็ขณะที่ หนูรับใช้พระเจ้าแล้วก็ทำต้นไม้ไปด้วยนะคะ หนูก็อธิษฐานพระเจ้าถึงงานตลอดค่ะ แล้วหนูก็ไปสมัครงาน แต่ว่าบางทีเนี่ยก็ไม่ได้บ้าง เป็นตัวสำรองบ้างนะคะ แล้วก็ไม่ติด แต่ว่าหนูเนี่ยก็อธิษฐานกับพระเจ้าเรื่อยๆค่ะ ในการที่เราจะหางานที่รับใช้พระเจ้าได้อย่างเต็มที่ด้วย หยุดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ สามารถมาโบสถ์ได้ แล้วก็ต้องเลิกงาน5 โมง เพราะว่าหนูมีแค่6 โมง หนูก็อธิษฐานกับพระเจ้าไว้แบบนี้ค่ะ และหนูก็สมัครเรื่อยๆจนถึงเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ หนูก็สมัคร เป็นนักประสานงานโครงการนะคะ และสื่อสารองค์กรของศูนย์ประสานงานงดเหล้าภาคเหนือตอนบนค่ะ ซึ่งอยู่ภายใต้ของสสส และหนูก็สมัครไปนะคะ ปรากฏว่ามีคนเนี่ยส่งเข้ามาเยอะมากใช่ไหมคะ เพราะว่ายุคโควิดเนี่ยก็มีคนที่เขาอยากจะหางานทำกันเยอะมาก แล้วหนูก็ส่งไปปรากฏว่าหนูได้ติดเป็นตัวสัมภาษณ์นะคะ 3 คนที่เข้ารอบ และพอถึงเมื่อสอบสัมภาษณ์เสร็จนะคะ หนูก็ได้สัมภาษณ์แต่ว่าผลออกมาเนี่ยหนูเป็นตัวสำรองค่ะ หนูก็ไม่เป็นไรค่ะ หัวใจของหนูก็ยังขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอค่ะ และระหว่างนั้นนะคะ ระหว่างที่รอไปนะคะ หนูก็ มีเงินในธนาคารเนี่ย1,000 นิดๆนะคะ แต่ว่าหนูก็ตัดสินใจที่จะมอบไปกับพระเจ้าก่อน เพราะว่าทรัพย์อยู่ที่ไหนนะคะ ใจของเราก็อยู่ที่นั่น แล้วก็เมื่อเรามอบให้กับพระเจ้าและเชื่อในการวางใจแล้วก็การดูแลของพระเจ้านะคะ พระเจ้าก็จะดูแลแน่นอน และหลังจากนั้นนะคะ ภายในวันนั้นเลยนะคะ ก็มีลูกค้าเนี่ยเข้ามาดูเพจหนูแล้วก็ประมาณ2คน แล้วก็ติดต่อซื้อต้นไม้ได้ประมาณเกือบ 4,000 นะคะ ก็คือ 10 เท่าของที่หนูถวายไปอย่างเงี้ยหนูก็โอ้ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นอีกนะคะ ก็มีทางศูนย์ที่หนูสมัครงานไปนะคะเขาก็ติดต่อมาให้หนูรายงานตัวปรากฏว่าหนูได้งานที่นั่นจริง ๆนะคะ หนูก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆค่ะ เมื่อเราเนี่ยรับใช้พระเจ้า แล้วก็เราเชื่อในการดูแลของพระเจ้าเสมอนะคะ เชื่อในแผนการของพระเจ้า พระเจ้าก็จะอวยพรพี่น้องอย่างแน่นอนนะคะ ถึงแม้สถานการณ์โควิดจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าพระเจ้าอยู่เหนือสถานการณ์เสมอค่ะนานาก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าค่ะ